กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมนี่คือผม Necrom V สอง นะครับหรือว่า Necrom V สอง นั่นเองนะครับหลังจากที่หายไปเดือนนึงนะเพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะเพราะว่าฝึกงานอยู่ด้วยนี่ครับวันนี้มากับโฉมใหม่นะครับซึ่งเป็นการหาเงินเข้าแอป True Money Wallet นะครับเพราะว่าการยุคปัจจุบันนะครับแอป True Money Wallet ถูกใช้กันแพร่หลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าสามารถจ่ายของในเซเว่นทุกคนก็จะรู้แหละว่า True Wallet มันทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะครับ หาเงินเข้า True Wallet สไตล์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือวันนี้นะครับก็เป็นการหาเงินแบบเราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยนะครับก็เต็มที่ครับผมลงทุนแค่ สิบยี่สิบ บาทนะครับก็ไม่มีอะไรมากไม่ใช่การเล่นพนันนะครับผมอันนี้ก็หาเงินออนไลน์ก็ต้องย้ำก่อนครับสิ่งแรกที่คุณต้องมีนะครับคือแอป True Money Wallet นะครับแอปนี้แอปเดียวนะครับ ซึ่ง หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับบางคนก็สมัครมาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแบบใช้จ่ายแค่โอนเงินซื้อของสั่งเซเว่นประมาณนี้แต่ผมใช้ดูบัญชีผมก่อนนะบัญชีผมมีอยู่ห้าสิบเก้าบาทอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับผมก็ ทำการโอนเงินใช้จ่ายรายวันครับซึ่งการโอนเงินแต่ละครั้งของเรานะครับก็สามารถทำให้เราได้เงินได้ด้วยนะครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับให้คุณเข้าไปที่ภารกิจพิชิต True Money นะครับปึ๊บทีหนึ่งอันนี้หลายคนที่สมัครมาใหม่จะไม่รู้นะครับอย่างคนที่เพิ่งแบบเปิดบัญชี True Money Wallet ครั้งแรกนะครับอาจจะไม่รู้นะว่า True Money Wallet เขามีภารกิจสามารถได้เงินด้วยนะครับ ซึ่งภารกิจหนึ่งนะครับสามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับก็คือ ให้คุณครับเข้ามาในนี้ก่อนจากนั้นนะครับก็ทำการ หาภารกิจที่มันทำง่ายๆครับผมอย่างเติมเงินเข้า True Wallet โดยใช้ธนาคารเติมนะครับหรือว่า Internet Banking ก็คือให้เราเอาแอปธนาคารนะครับเติมเข้า True Money Wallet นะครับ และภารกิจนี้จะสำเร็จนะครับภารกิจก็ง่ายๆมากครับแต่อย่างที่ผมบอกถามว่าทำภารกิจเสร็จเราจะได้เงินได้ยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับสมมุติว่าผมทำภารกิจไปภารกิจหนึ่งครับอย่างเลี้ยงอันนี้ภารกิจนี้ครับเลี้ยงอะไรอะดิจิดิจิแพทถึงเลเวลห้าอันนี้เป็นภารกิจที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายครับ เขาก็ให้เราเลี้ยงให้ถึงเลเวลห้าเราสามารถสุ่มได้ครับของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยครับถ้าเราดวงซวยหน่อยก็ไม่ได้สักบาทแต่ถ้าดวงดีขึ้นมาหน่อยสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง ก็คือแล้วแต่ดวงด้วยนะเออเราก็ทำภารกิจไปครับผมปึ๊บภารกิจเลี้ยงดิจิแพทอันนี้เป็นภารกิจแรกนะครับแล้วก็ทำไป ผมพูดอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับแต่ถ้า ดูจนจบคลิปอาจจะเข้าใจนี่นะครับ ตอนนี้ผมเลเวลน่าจะเลเวลหนึ่งเพราะผมเพิ่ง สมัครไปเมื่อวาน ไม่ค่อยได้เล่นอันนี้ก็เป็นเกมของเขานะครับเล่นไปครับเพราะว่ามันมีของรางวัลด้วยเลยถ้าเราเล่นได้อันดับดีๆเราก็โดดไปครับผม ไม่หูยพลาดแล้วหนึ่งโอ้โหสองแล้วพลาดแล้ว ซวยจัดเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผม จำนวนแต้ม ขึ้นอยู่กับการกระโดดของเรา เราต้องกระโดดให้ผ่านนะตอนนี้ผมพลาดไปแล้ว พลาดไปประมาณห้าที โอเคครับได้มาอยู่หก หกแต้ม ถามว่าอันนี้เล่นแล้วได้อะไรนะครับมันก็จะมี อันดับสูงสุด แต้มอยู่ที่หนึ่งแสน เอ้ยหนึ่งหมื่นแปดพันเออ แต่เรามาดูส่วนขั้นตอนการหาเงินกันนะครับตอนนี้ผมเลเวลสี่แล้วอีกแค่เลเวลเดียวผมก็จะสามารถได้รับรางวัลแล้วผมก็ทำการอาบน้ำก่อนเลยปึ๊บ เอช พี เพิ่มแล้ว แล้วก็เก็บ อสุจิไปเฮ้ยอุจจาระพูดผิด โอเคแล้วก็ให้อาหารครับให้อาหารก็จะสามารถทำให้สัตว์เลี้ยงเราเลเวลขึ้นได้เนี่ยเลเวลหกแล้วครับผม อันนี้ผมทำเกินเลเวลห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผมจะสุ่มกล่องได้หรือเปล่านี่ครับอันตอนนี้เป็นเลเวลห้าเลยนะครับแล้วกดกากบาททิ้งไป แล้วกดปิดไปก่อนนะครับ กดออกเข้าใหม่ทีนึงภารกิจก็จะรีเห็นไหมเนี่ยได้แล้ว มาครับแล้วก็ทำการลุ้นรางวัลเลยนะครับแล้วกดเข้าไปที่ลุ้นรางวัลนะครับมันจะเป็นการสุ่มกล่อง ไอ้สุ่มเหรียญน่ะว่าเราจะเท่าไหร่แล้วก็ทำการกดลุ้นรางวัลไปครับผมผมได้มาสองบาทเห็นไหม นี่เมื่อกี้ผมมีอยู่ห้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้ผมมีอยู่หกสิบเอ็ดบาทแล้วภารกิจนี้ก็มีภารกิจง่ายยากตามระดับไว้นะครับอย่างภารกิจที่ไม่ต้องเสียเงินก็มีนะครับภารกิจเสียเงินก็มีแต่สุดท้าย True Money Wallet คุณก็ต้องใช้จ่ายอยู่ดีนั่นเองครับมันก็เหมือนคล้ายๆเป็นเงินคืนนั่นแหละเออ นี่คือขั้นตอนการหาเงินสำหรับภารกิจพิชิต True Money นะครับเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการหาเงินอีกแบบหนึ่งครับก็คือส่งซองอั่งเปานะครับส่งซองอั่งเปานี้นะครับ เวลามีคนเขาแจกซองอั่งเปานะครับแล้วก็สามารถไปกดรับได้โดย เขาจะส่งเป็นลิงก์มาแล้วทำการกดรับอันนี้ก็ มันมาช่วงเมื่อเมื่อปีที่แล้วส่งซองอั่งเปาแต่ว่ามันก็หาเงินไม่ได้แหละแต่ถ้ามีคนส่งเงินให้ก็ได้เออ การหาเงินก็มีประมาณนี้นะครับส่วนหาเงินด้วย True ไอ ดี นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเขายังรับแลกหรือเปล่าแต้ม True ไอ ดี สามารถแลกเป็น True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้มาตั้งแต่ต้นเลยครับส่วนมากบัญชีใหม่จะได้เปรียบกว่าบัญชีเก่าเพราะว่าบัญชีเก่าไม่ค่อยได้อะไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแอปหาเงินครับคือการเชิญเพื่อนนั่นเองการเชิญเพื่อนก็เมื่อก่อน ก็ได้นะครับเมื่อก่อนยังยังไม่ค่อยได้อะไรแต่ตอนนี้ได้แล้วนะครับผมการเชิญเพื่อนก็เชิญเพื่อนครบสามคนก็จะได้เงินรางวัลไปนะครับนี่ไหม ผมพูดและอาจจะดูงงนะครับก็ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตอบนั่นเองครับ โดยประมาณถ้าผมการหาเงินต่อวันของแอป True Money Wallet แอปนี้แอปเดียวนะครับจะอยู่ที่ขั้นต่ำประมาณ มันก็ไม่มีขั้นต่ำอะไรเพราะว่ามันแบบ ถ้าเรายิ่งสุ่มได้เยอะเท่าไหร่โอกาสที่เราจะได้เงินเยอะก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะครับมันเป็นคล้ายๆการสุ่มเอาเงินคืนจาก True Wallet นั่นแหละ สมมุติว่าเราใช้ไปร้อยหนึ่งเนี่ยแล้วภารกิจเรามันตรงกับที่เราใช้เงินร้อยหนึ่งมันก็จะได้แบบ ให้เราสุ่มเอาเงินคืนนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผมผมอาจจะพูดวนไปวนมานิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยอ่ะ ก็วันนี้เอาเป็นแอป True Money Wallet แบบไม่ต้องลงทุนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาแอปหาเงินที่มันฟรีมารีวิวให้ทุกคนดูครับเผื่อใครจะ หาเงินแบบช่วงนี้เลยช่วงโควิดนะครับแล้วก็ไม่อยากออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยแต่อย่างว่าผมหาเงินออนไลน์มันก็แค่เงินเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าไปหวังเป็นงานประจำนะครับงานประจำสำคัญสุด คลิปนี้ก็มาให้ความรู้แค่นี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม